สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมมาอยู่บริเวณตลาดคลองเตย ด้านขวาผมก็เป็นแยกพระรามที่ 4 ตรงข้ามผมก็เป็นตลาดคลองเตย1 ซึ่งวันที่ผมมาถ่ายคลิป ทางกรุงเทพมหานครได้เข้ารื้อแผงค้าที่ตั้งอยู่บนทางเท้า อย่างเช่น ร่มโครงหลังคาผ้าใบออกไปจนหมด เดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมผ่านไปมาก็จะเห็นมีร้านค้าเต็มไปหมด เวลาผมเดินผ่าน ก็มักจะเดินอยู่ริมถนน เพราะว่าทางเท้ามาเดินไม่สะดวก อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้เมื่อประมาณ 7 วันที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่จะมีการยกเลิกแผงค้าริมทางเท้าหน้าตลาดคลองเตย1ก็จะเห็นว่ามีแผงค้าสิ่งปลูกสร้าง ตลอดแนวทางเดิน ตั้งแต่ศาลเจ้ามังกรเขียวก็ยาวไปถึงแยกถนนพระราม 4 ก็เป็นภาพจำนะครับ ที่ใครๆหลายคนผ่านไปมาบริเวณนี้ก็จะเห็นมาโดยตลอด เป็นภาพที่จดจำมานานแสนนาน คลิปนี้ผมจะพาเดินดูทางเท้าตลาดคลองเตย1หลังกรุงเทพมหานครเข้ารื้อแผงค้า ตั้งแต่ศาลเจ้ามังกรเขียวไปจนถึงแยกถนนพระราม 4ก็เป็นการปิดฉากแผงค้าหน้าตลาดคลองเตย1โดยทางกรุงเทพมหานคร ได้ลุยรื้อถอนสิ่งกีดขวางทางเดิน เตรียมปรับพื้นที่คืนทางเท้า เชื่อมต่อเป็นวงกลมจากถนนรัชดาภิเษกถนนพระรามที่ 4 จนถึงถนนสุนทรโกษา โดยวันที่ 17 มีนาคม 2568 กรุงเทพมหานครได้เข้าทำการจัดระเบียบพื้นที่ทำการค้าปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้า โดยเข้ารื้อถอนสิ่งกีดขวางบริเวณหน้าตลาดคลองเตย1และพื้นที่โดยรอบ หลังจากที่เขตประกาศยกเลิกพื้นที่ทำการค้าบริเวณดังกล่าว เพื่อดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าถนนรัชดาภิเษกต่อเนื่องถนนพระรามที่ 4 จนถึงถนนสุนทรโกษาตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา อันนี้เป็นชายคานะครับของศาลเจ้ามังกรเขียวนะก็ถูกรื้อเหมือนกันนะครับ ถูกรื้อออกไปนะ ปกติที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีโครงเหล็กออกมานะครับยื่นออกมาบนทางเท้า ก็จะต้อง รื้อออกไป ในส่วนที่ยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีเป็นป้อมของ รถเมล์สาย 205 นะก็ถูกรื้อออกไป ทั้งนี้บริเวณหน้าตลาดคลองเตย1ตั้งแต่ศาลเจ้ามังกรเขียว ถึงถนนพระรามที่ 4 ตัดถนนรัชดาภิเษกก็มีผู้ค้า 35 ราย ช่วงเวลาทำการค้าตั้งแต่ 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา ก็มีจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จพร้อมรับประทานอย่างเช่น เกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บข้าวหมูแดงขนมหวานผักสดผลไม้ ซึ่งร้านที่จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ มีการตั้งวางร้านค้ารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทางเท้า มีการล้างวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร ล้างภาชนะถ้วยชาม แก้วน้ำ และเทน้ำทิ้งลงในท่อระบายน้ำ ส่งผลให้เกิดปัญหาไขมันอุดตันในท่อระบายน้ำ บางร้านมีน้ำขังไหลเจิ่งนองออกมาบนพื้นทางเท้า ก่อให้เกิดความสกปรกเน่าเหม็นจากคราบน้ำและเศษอาหาร เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและสัตว์พาหะนำโรคอย่างเช่น หนู แมลงสาบ ซึ่งไม่ถูกสุขลักษณะตามหลักสุขาภิบาล อีกทั้งก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์แก่ประชาชนผู้เดินทางผ่านไปมา ทางกรุงเทพมหานครก็มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้า ตั้งแต่หน้าตลาดคลองเตย1ถนนรัชดาภิเษกเลี้ยวซ้ายสี่แยกพระรามที่ 4 ถนนพระรามที่ 4 เลี้ยวซ้ายสี่แยกคลองเตย ถนนสุนทรโกษา เลี้ยวซ้าย5แยกถนนละนอง วกกลับมาถนนรัชดาภิเษกซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นวงกลมเชื่อมต่อกัน เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในทางสาธารณะร่วมกัน อีกทั้งเพื่อให้การปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าต่อเนื่องกับตลาดลาว ถนนพระรามที่ 4 และหน้าตลาดคลองเตย 2 ถนนรัชดาภิเษกที่ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าไปก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งโครงเหล็กนะครับ เป็นเสานะ ก็ถูกตัดออกไปจนหมดนะครับ โดยเขตได้ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับผู้ค้า เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของส่วนรวมในการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้า และความจำเป็นในการจัดระเบียบพื้นที่ทำการค้า โดยให้ผู้ค้าย้ายเข้าไปทำการค้าในตลาดคลองเตย1และตลาดคลองเตย2หรือว่าตลาดใกล้เคียง ซึ่งผู้ค้าต้องเก็บอุปกรณ์ทำการค้า และเคลื่อนย้ายทรัพย์สินทั้งหมดออกจากตลาดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 16 มีนาคม 2568 โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตคลองเตย และสำนักการโยธา สำนักการระบายน้ำ สำนักเทศกิจ และสถานีตำรวจนครบาลท้องที่ เข้าพื้นที่ดำเนินการรื้อถอนสิ่งกีดขวางบริเวณหน้าตลาดคลองเตย1และพื้นที่โดยรอบ ตัดเสาโครงสร้างซุ้มกระเวก ทุบแท่นคอนกรีตกระถางต้นไม้ ย้ายป้อมนายท่าปล่อยรถประจำทางสาย 205 รื้อรั้วราวเหล็กริมถนนรัชดาภิเษกย้ายจุดติดตั้งป้ายชำระภาษีริมถนนพระรามที่ 4 สำรวจพื้นทางเท้าที่ชำรุดเสียหาย และจุดที่ทุบฐานคอนกรีตสิ่งกีดขวางออกไปสำรวจฝาบ่อพักน้ำที่ชำรุดเสียหาย ซึ่งเขตได้นำแผ่นไม้มาปิดกั้นไว้ชั่วคราว ตอนนี้ผมเดินมาถึงถนนพระรามที่ 4 นะครับ แยกพระราม 4 เดินไปข้างหน้าก็จะไปถึงถนนสุนทรโกษา เป็นวงกลมนะครับ ล้อมรอบตลาดคลองเตย1ถ้าที่ผมเดินสำรวจดูนะครับ ตอนนี้ทางเท้าเสียหายไปมากเลยนะ แล้วก็มีน้ำท่วมขังนะครับ มีกลิ่นเหม็นด้วยนะ ต่อไปทางกรมโยธาก็จะปรับพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ น้ำเน่านะ ขังอยู่แบบนี้นะครับ มีกลิ่นเหม็นด้วย ต่อไปก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามา ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณแถวทางเท้าตลาดคลองเตย1ก็จะมี สำนักงานโยธานะครับ แล้วสำนักงานระบายน้ำก็จะเข้าสำรวจบ่อพักน้ำและแนวท่อระบายน้ำพิจารณาจะทำแผนปรับปรุงเปลี่ยนท่อระบายน้ำใหม่ เชื่อมต่อบ่อพักน้ำเดิมกับ ท่อระบายน้ำใหม่ โดยจะเริ่มดำเนินการขุดท่อระบายน้ำในเดือนเมษายน 2568 นี้ หลังจากนั้นนะครับ ทางสำนักการโยธาก็จะเข้าพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าถนนรัชดาภิเษกต่อเนื่องถนนพระรามที่ 4 จนถึงถนนสุนทรโกษา ระยะเวลาดำเนินการ 120 วัน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ประชาชนสามารถใช้ทางเท้าในการเดินทางสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยต่อไป ก็เป็นข้อมูลนะครับจาก Facebook กรุงเทพมหานคร ตรงนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เป็นตลาดคลองเตย2นะ ก็มีการปรับภูมิทัศน์นะครับ ผ่านไปแล้วนะ ยกเลิกแผงค้านะครับ ก่อนหน้านั้นอยู่ตรงข้ามกัน คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ การรื้อแผงค้าตลาดคลองเตย1นะ ปรับภูมิทัศน์ทางเท้าใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ